โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Heroes of Newerth หรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Favorite Avatar นะครับผม ซึ่งวันนี้ผม มากับฮีโร่คิเนซิสในร่างอวตาร Nian Guardian Kinesis นั่นเองก็ เป็นอวตารซีรีส์ตรุษจีนของปีพศ 2559 หรือว่าปีคศ 2016นั่นเองนะผมสำหรับอวตารตัวนี้ก็ อย่างที่บอกไปหรือว่าใครที่ไม่เคยดูคลิปมุนควีนนะครับ ก็ คำว่าเหนียนได้ข่าวว่าได้มีคนบอกว่าเป็นปี ซึ่งตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปนิสิตอยู่ คือผมเพิ่งอัดคลิป
โอ้ยโคตรเซ็งเลย
มูนควีนไปเสร็จนะครับ
มึงไม่กดมามังกร
นั่นแหละตามนั้นเลย เดี๋ยวนะ ผมกำลังอัดมูนควีนเสร็จปุ๊บผมก็ยังไม่รู้ดีว่ามันแปลว่าอะไรก็บอกกันได้นะครับ แต่คลิปมูนควีนน่าจะได้ลงก่อนคลิปคินิสิตไปแล้วตอนที่เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าใครไม่เคยดูมูนควีนก็สามารถย้อนกลับไปดูมูนควีนคาทาฟ้า <laughs> ได้นะครับ ก็ตามมาเลย สำหรับอวตารนี้ก็เป็นผู้หญิงสวยหัวชมพูมาพร้อมกับ
ไอ้เหี้ยกูว่าจะเอามาเล่นซับไอ้เหี้ยแม่ง รู้กูก็นึกว่ามันจะเอามังกรมา
พลังจิตที่มีอั่งเปาอยู่ข้างๆเดี๋ยวนะมันพูดอะไรกันนักหนาเดี๋ยว กับพลังจิตอยู่ข้างๆใส่กี่เพ้าที่มีลายของหงส์หรือเปล่า หรือว่ามังกรไม่รู้แต่คลิปออกแล้วมา เดี๋ยวมาดูกันละกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับคิเนซิส ร่างตัวนี้เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยดีกว่า ผมก็อยากฟังความชอบฟังคนคุยกัน โอเคเราเอาเป็น skill 2นำอยู่แล้วคิเนซิสเป็นตัวที่เก่งมาก
แล้วเหี้ยนี่ก็ไม่สุ่ม
แล้วมี damage แรงมากๆถึงมากที่สุดไม่ลงไม่รีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ โวย
กูตั้งใจมาซับให้เลยเนี่ยทีนี้
ยาอ่อนนี่
ในทีมเราจะด่ากันทำไมเดี๋ยวนะฟัง
แต่ไม่ได้ซับแล้วแหละดูแล้วต้องออกของ damage นี่
จะเล่นก็แทนที่จะกดลงมาเลยเสือกพับจอไปเล่นเฟซบุ๊กกะโชว์เหนือไอ้ควาย เหี้ย ยาอ่อนไม่ไหวเลย เซ็งว่ะ ไม่รู้สึกไม่ดีบ้างหรอวะแบบเจอเพื่อนในทีมด่าอะไรเงี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเครียดว่ะ
นะเขาบ่นเสร็จแล้วเราก็ทำการกดเลนบ้างดีกว่า
ปอนตีแม่งแตก
คิเนซิสเป็นตัวที่กดเลนเทพเจ้าบ้างนะผมว่า แล้วผมน่าจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าช็อตนี้ เพราะ damage ผมมันแรงอยู่แล้วอะ โอเคเรียบร้อย ตีสู้คิเนซิสทารอดหรือจะสู้ได้
บนสแลกคลิป ลากคลิปออกมาให้หน่อยดิภาษาไทยอะ เรียกว่าลากคลิปออกมา
ก็ระหว่างที่ลาพูดผมจะฟังเขาแล้วกัน
ว่างไหมเนาะ
ผมอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร เพราะถ้าผมพูดด้วยเสียงผมมันจะกลบเสียงแข็งหมดเลยแล้วผมก็จะไม่ดีแล้วเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็จะไม่ได้ยินด้วยเครับเป็น1กับ2เลยเพื่อทำเมจที่แรงแรง แรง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  นี่ไงเอาปะล่ะเอาว่ะ เฮ้ยโอ้ติด slow ฮะ ทหารมาอีกวินึงอาจจะฆ่าได้ น่าจะฆ่าได้ละ แต่ต้องรอชาร์จขึ้นอีกชาร์จนึง โอเค พอแล้วกินต้นไม้แล้วเลือดมันเด้งว่ะ พี่เป๋ง เนี่ยมาพร้อมกับพลังอั่งเปา <laughs> ซึ่งในชีวิตจริงเราไม่ได้เลยสักอั่งเปาเราไม่ใช่คนจีนนี่นะใครเขาใช้อั่งเปาแล้วล่ะ มันเป็นเทศกาลของคนจีนใช่ไหมล่ะเฮ้ยข้างบนน่าจะฆ่าได้อยู่มังกรดาโคนิสออกมาเป็น สายฟ้าแล้วก็โนแมดซึ่งตอนนี้ผมเดินไปชิบหายคลิปมาพอดีเลยวะ ไล่มาเลยได้ปะ มังกี้คิงเรามาแล้ว คลิปมันเดินมาแล้ว ฆ่าได้อยู่มั้งผมว่า ไม่ยกดีกว่าผมไม่รีบยกดีกว่า โอเคถ้าโนแมดอยู่ไหน
ทำอะไรมันอ่ะ
โอ้แล้วมันได้รูล่างว่ะ
มันมี skill ดาบปาน
แย่จัง หายตัวหายไปรูล่าง อาหามาแล้วข้างหลังเข้าแล้วระวัง น่าจะเห็นแล้วเฮดเหรอวะโอ้แล้วได้รูนดีด้วย เวรกรรม โอ้โหแล้วสะท้อนสองตัวไม่ใช่สะท้อนสตันสองตัวติดกันแต่ยังมีเฮดอยู่แล้วจะไล่ตามหรือเปล่าก็ไม่ไล่ตามถือว่าเป็นการได้เฮดที่เฟลของทารอต ว่าจะรีบร้อนไปหน่อยแล้วทีมเรามีวอร์ดด้วยล่ะเลยไหวตัวทารัตยังไงมังกรมากลาง น่าจะฆ่าได้หรือเปล่าผมในตอนนี้ ปังน่าจะฆ่ามังกรได้อยู่เรียบร้อยบ๊ายบายลาโลก แม็กดาวไม่ทันด้วยฮะ แล้วยังไงทารอดยังอยู่เข้าหลังแล้วยังไงตอนนี้เจอกัน3ตัวโอ้โห
ถอยครับถอยครับ
ข้างล่างวันลงมาตุ้ม3 ตัวยังไงดูเจสเตอร์ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้มี
โดนแล้วเรียบร้อยเพื่อน
skill heal ตัวเองขึ้นไปชิบหายแล้วกำลังดูมวยเพลินๆอะไรยังไงไม่รอดแล้ว1ตัวลาก็ยังอยู่ข้างหลังอยู่แล้วลาก็จะรอดหรือเปล่าตอนนี้รอตี
กูจะโดนอีกคนนึง
slow อยู่จาก skill ของใครก็ไม่รู้มาริเคนดาบปาดาบแล้วยังไงเบดเบนวิ่งมาตีฮิตสุดท้ายตายไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วเมดเบนมันมาจากไหนวะ หรือว่ามันอยู่อ๋อมันอยู่อยู่แล้วแล้วถ้าหลอดลงไป gank แล้วทีมเราไม่ยอมถอยอย่างนี้หรอที่ผมไม่รู้นะผมเดาไปตามเนื้อผ้า แต่ก็ไม่น่าใช่ความผิดผมหรอกเพราะผมก็เตือนไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นความผิดผมก็ได้ เดี๋ยวไปดูดิ rune บนหรือ rune ล่างรอ rune บนดีกว่า ถ้าหลอดน่าจะเอ้ยอาจจะเป็น rune ล่างก็ได้รอ rune ดีๆดีกว่าทีเดียว ถ้าเป็น rune บนนะชิบหาย พอไปรอ rune บน ก็เป็น rune ล่างเกิดพอมาเดินมาตรงกลางรอ rune เกิด จะเดิน rune บนตั้งแต่แรกก็ rune ล่างเกิด โคตรสวย แล้วข้างล่าง3ตัวมันปักหลักเลยว่ะ ลงหลักปักฐานข้างล่างเลยว่ะทาลอด มาแล้วมังกรผมน่าจะฆ่าได้มั้ง เพราะว่า ulti เราแรงมาก ถึงมากสุดแต่ว่าประเด็นคือ มันจะคีคีปให้ผมยกพอหรือเปล่าผมจะยกคีปได้ทั้งหมด6ตัวในตอนเนี้ย ไม่ใช่ combo มังกรตายแหละถ้ายกได้หมดยังไงมังกรก็ตายอยู่แล้ว damage เรา100บวกกับ95คูณ6เข้าไป600 damage บวกกับ1อีก720ก็ประมาณ720 damage ตีได้อีก 2-3 ทีก็ประมาณสัก800 damage ลบ 25% อีกสักหน่อยนึงเลือดต่ำกว่า600คือตายชัวร์ๆการคำนวณเรียบร้อย ยังถือว่าเอาตัวรอดได้ดี
หกเราแก๊งไหมครับ
เดินมาตี creep ก็คือตาย
อยากชนะ แก๊งไหม
เดินมาตี creep ก็โอ้โหแล้วขึ้นบ้านแล้วไง แต่ผมจะทำยังไงดีอะมันอึดถึกทนมากมังกรเวลาขึ้นบ้านไม่ดีเลย
ปิดเครื่องอีก
ไหนข้างบนว่าไงข้างล่าง มาฆ่าล่างดีกว่าวะ จะฆ่ามังกรซะหน่อยแผนเราล่มเลย บังอาจขึ้นป้อมซะได้ มาดิ มาแล้วมาแล้วมันจะมีวอร์ดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ทารอดอยู่ น่าจะฆ่าได้อย่างน้อยก็หนึ่งตัวเป็นทารอดแล้วล่ะ ปุ้งเรียบร้อยหนึ่งตัวตายชัวร์ๆยังไงยกไว้
ตัวนั้นไปไหนอ่ะ
ฆ่ามันฆ่ามันดิ ตามไปสิลาให้ลาเข้าไปแทงก่อนโอ้โหแล้วชิบหาย แล้วมันอยู่ในต้นไม้อ่ะแล้วยังไงลาตามต่อผมไม่ตามมาละบ๊ายบาย แล้วดูรูนล่างต่อจะเป็นรูนอะไร เฮดได้ไหมอ๋อวินวอลก็ยังดีก็ถือว่าเป็นรูนที่แกงได้ดีแล้วตรงกลางเป็นดาโคนิสซึ่งลงมาจาก ป้อมแล้วแน่นอนถึงแก่ความตายแน่นอนเพราะว่า cooldown มันนาน <laughs> ถ้าไม่อัพนำนะ แต่ผมไม่มี ulti แล้วว่ะ แต่ก็น่าจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอกมั้ง หรือจะเหนือบ่ากว่าแรงวะ แต่มังกรมันสร้างไอ้นี่ได้แล้วว่ะสร้างภูเขาไฟได้แล้วว่าตอนเนี้ย นี่ไง แล้วมีรองเท้าแล้วช็อตนี้ เย็นเย็น เคเรียบร้อยเรียบร้อย bye bye ลาโลก มันเก่งมากนะคิเนซิสมันเป็นตัวที่ skill แรงมากๆแล้ว ทำ damage ได้เยอะมาก
มาปิ้น
ในจังหวะหนึ่งอ่ะ
มาทีรถ
มันโหดเหลือเกิน โอเคผมเอาเป็นไหนว่าไอคอนมาก่อน แล้วข้างบนเป็น มาริเคนกับ โนแมด ซึ่งมัน warp เข้ามาในนี้มันบินเข้ามาในนี้ เราออกไปได้แล้ว จิ้วผมอยากจามมากเลยตะกี้ <laughs> เลยเงียบไป ยังไงต่อ ข้างล่างเป็นทารอตกับ เมดเบน ตอนนี้ผมมี ulti เรียบร้อยละคือ warp ไปดีกว่า รีบดันป้อมกลางดีกว่า โอเคเอาแล้วมีเหมือนจะมีการฆ่าจากทันเดอร์ได้ยินเสียงทันเดอร์ผ่าไปที่ผมหูฝาดไม่ฝาดหรอก ยังไงต่อตอนนี้ลากับมูดูเจสเตอร์กำลังไล่เมดเบน โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ อยากได้ rune haste จัง ไป rune บนดีกว่าใครเนี่ยยังไงมังกี้ก็โอ้โหตายหนึ่งตัวยังไงจังหวะนี้ทันเดอร์กำลังเดินเข้ามาอ้อมหลัง แล้วก็ถอยไป
มาเดี๋ยว
เฮ้ยผมว่าฆ่าได้ไม่ยากเท่าไหร่
อีกนานเพื่อน
มังกรมัน ถ้ามันไม่ขึ้นป้อมมันตาย เดินไปแล้วเดินหนีไปแล้วอ๋อนี่ไงโอ้โหขึ้นบ้านไปแล้ว bye bye
รอแป๊บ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 
แล้วก็รอ cooldown ไปนะเพื่อน และ creep ก็ดันไปแล้วมันก็อยู่บนบ้านอย่างเงี้ยแหละ <laughs> 120 วิแล้วเป็น rune ไหนกันแน่เดี๋ยวนะซื้อวอร์ดก่อน rune โอ้โห rune บน ทำไมผมไม่มีดวงเรื่อง rune เลยวะ แย่มากทั้งนั้นที่มันมีโอกาสเกิดแค่2ด้านแท้ๆ โอเคไป rune บนดีกว่าไม่ใช่มังกรมันลงไปเก็บ rune แล้วนะ ทีนี้เราวอร์ดไว้ทีนี้รู้เลยเอ้ยแยกล่าง ก็ถือว่าโอเคแหละแต่ไม่โอเคมากถ้าแต่จะดีกว่ามากถ้าเป็น rune haste แล้วยังไงมังกร เหมือนจะลังเลไม่กล้าเข้าเต็มตัวแต่มันขึ้นบ้านไม่ได้แล้วแน่นอนตอนนี้ แล้วหายไปแล้วฮะ ออกมาตีคลิปเฮ้อ อ๋อยังไม่กลับออกมาลัดคลิปตัวนี้ให้ได้
ผมมีเกิด
ไปแล้วหรอวะ
มีเกิดนะคุณ
อีรอบเนี้ยไม่เดินกลับมาไง โอเคผมดันคลิปดีกว่าอ้าวแล้วข้างล่างเหมือนบอกว่าจะมีเกิด แล้วไงต่อ เหมือนผมว่าจะยุ่งกับมังกรเกินไปผมรีบดันคลิปไปดีกว่าวะหรือไปแก๊งดีกว่า ที่เป่งไม่ค่อยมีอะไรก้าวหน้าเลยสำหรับการอยู่กับมังกรเนี่ยแล้วมังกรมันก็ไม่กล้าเข้า creep เนี่ยเข้ามา มันจะตะกล้าตี creep หรือเปล่า มันก็เกาะติดสถานการณ์ป้อมไปอย่างนั้นนะ อยากฆ่ามันชิบเป่งแล้วว่ะ โคตรอยากฆ่า โคตรอยากฆ่ามังกรอ่ะ อยากเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ว่ะไปแล้วมังกร คืออะไรกันเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้ ไอ้เฮ้ย ต้องตายแล้วต้องตายแล้วต้องตายแล้วล่ะชิบหาย ไม่ตายไม่ได้แล้ว ถ้ามันจะหยอกเย้าขนาดนี้แล้วก็เอ้ยรีบวาร์ปมาช่วยเร็ว กำลังมาช่วยอยู่ เฮ้ยเอาว่ะว่ะ ตูม โอ้โหผม skill หนึ่งไม่ทันว่ะ ไม่ดีเลย ผม skill หนึ่งไม่ทัน โอเคตอนนี้เราก็ได้ไอคอนเรียบร้อยแล้วชิ้นต่อไปแน่นอน PK เพื่อการฆ่ามังกร หนีนักใช่ไหมก็ PK เข้าไปฆ่ามันก่อนเลยดิวิธี combo ง่ายๆทำไงก็ได้ใช้ skill หลังจากที่ skill หนึ่งเราหมดไปแล้วครับ ใช้ skill หลังจากที่ skill หนึ่งเราใช้ไปเรียบร้อยแล้วอะ เป็นวิธีการฆ่าที่ดีที่สุดเพราะว่าเวลาโดน skill หนึ่งอยู่มันจะทำให้ติด สถานะลดความเสียหายทุกอย่างลงครึ่งหนึ่งหรือ 50% คือผมใช้ skill ไปมันโดนเบาลงครึ่งหนึ่ง
คนแตกว่าเพื่อน
ก็ต้องใช้ให้มันแบบ ลงมาก่อนแล้วค่อยใช้ skill ทีเดียวจะคุ้มว่าไอ้ถ้าเป็น
สัตว์ดีใน
rune นี่ฮะแจ๋วว่ะ แต่ผมอยากกลับบ้านไปแยกของจัง
เย็ดเค
ข้างบนว่าไงข้างล่างว่าไง แล้วเกมนี้ผมเอารองเท้าเป็นนี่ดีกว่าผมพอรวยอยู่ นี่ ได้วิ่งไวๆหน่อยเพื่อการไล่ฆ่าโดยเฉพาะ แต่ปกติแล้วผมจะชอบออกเป็น Stream Boots หรือไม่ก็ออกเป็น รองเท้านี่มากกว่ารองเท้าวิ่งมากกว่า ไตเดอร์ แต่นี้มันก็ทำให้จังหวะไล่ฆ่าวิ่งเร็วขึ้นอ่ะ แต่จริงๆไปเอา PK ดีกว่าว่ะผมไม่น่ารีบซื้อเลยไม่คุ้มเลย ข้างล่าง 4-5 ตัวออแล้วเหรออีกฝ่ายเริ่มออแล้วสินะ ulti ผมมีอยู่ damage ที่เราทำได้900ใน1 step เลยลบ 25% เหลือประมาณสัก700ต่ำกว่า800คือตายทันที แล้วยังไง มาริเคนยังไงผ่าไปจังหวะนี้จะปาดาบหนีหรือเปล่าไม่ปาดาบหนีอยู่ ยังอยู่ยังอยู่แล้วเหมือนจะโดนมีคนโดนแล้วยังไง
ขอสัก 30 วิได้ไหมครึ่งนาที
น่าจะตายหนึ่งตัวชัวร์ๆมังกรยังไงต่อใจเย็นอย่าเพิ่ง skill ตอนที่เขายังอยู่เนี่ยผมก็เก็บสะสมชาร์จไปเรื่อยๆอ่ะโอเค แล้วรอให้เขาลงมาก่อนแล้วเราค่อย skill แล้วก็น่าจะฆ่าได้อีกหนึ่งตัวเรียบร้อย อีกฝ่ายก็น่าจะกลับไปแล้วข้างบนก็บ้านแตกไปโนแมด ตุ๋ยบ้านเราไปแล้ว น่าจะฆ่าไม่ได้มั้งเอ้ยอาจจะฆ่าได้ก็ได้แต่ผมไม่มี ulti แต่ก็ต้องคิดในแง่ดีไว้ก่อนเพราะว่าเมดเบนมันเลือดน้อยมากเลยไง600ไม่ทันแล้ว แล้วเดินขึ้นไปข้างบน รูนไหนอะรูนล่างดิรูนจริงใครเก็บอะไรไปยัง หรือว่ารูนบนมีคนเก็บไปแล้ววะ ขอดิ
เอ้าไม่ทัน
แย่มากเลยไม่น่าเก็บเลย
บอกขอดีปุ๊บคลิกปั๊บ
นายจะไม่น่าเก็บตั้งแต่แรกอยู่แล้วนายเก็บไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ
อืมก็ยังดีกว่าคนอื่นมาเก็บ
ให้เราเก็บนั่นแหละดีที่สุดแล้ว เพราะว่าฮีโร่ผมมันเป็น
อืม
ตัวที่เขาทำได้รัวๆไง แล้วลาเก็บเพชรไปก็ไม่ได้ช่วยแล้วเท่าไหร่เลย หนึ่งแม้ตัวอื่นเก็บมันก็ทำได้ดีแหละแต่มันก็ไม่สู้ตัวผมอยู่ดีอ่ะ ก็ถ้าสมมติว่า เราเล่น ตัวอะไรก็ตามที่แบบเก็บไปแล้วรูนั้นมันไม่คุ้มก็อย่าเก็บดีกว่าแล้วดูว่าเพื่อนเราเก็บไปคุ้มกว่าดีกว่าคิดสักนิดนึงก่อนที่จะเก็บรูนะไม่ใช่เห็นรูแล้วก็กดเก็บอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าลาเขานะผมบอกทุกคนที่กำลังดูอยู่เงี้ยแบบบางทีรูนนั้นมันอาจจะเอาไปทำประโยชน์ได้ดีกว่าการที่เราเก็บไปเองก็ได้ เฮ้ยนี่มีคนโดนอยู่ ตัวจริงปะวะ โอเคเอ้ยอ้าวไม่ตายตายแล้วสวยงามแรงมาก
เฮ้ยช่วยด้วยดิ
แรงมากจังหวะนี้ยังไง
ช่วยหน่อยดิโอ้อะไรวะ
ลาขอความช่วยเหลืออยู่เคได้อีกหนึ่งตัว ได้ PK แล้ว แล้วลาก็ยังไม่ตายแต่มังกรก็ยังอยู่ แต่มันอึดมากเลยไงมันอยู่บนเนี้ยโอ้ย อึดมากใช่ไหมอึดมากใช่ไหม อ่ะลงแล้วชิมหายลี้ภัยส่วนตัว ยังไงโนแมด โอ้ยโอ้โหแล้วตัวนั้นติไปแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีมันตัวอะไรตายวะ ทันเดอร์ผ่าตายเพราะว่า ulti มันสะท้อน skill หนึ่งไม่ก็ การโจมตีของผมนี่แหละ skill สอง มั้งก็เลยโดนผ่าเต็มๆไปเลยแต่ถ้าสะท้อนผ่าทันเดอร์ก็อาจจะทำให้ช่วยรอดมาได้ แต่จังหวะนั้นต้องกดเมนก็น่าจะตายแล้วล่ะ ยังไงต่อ จังหวะนี้ เคเรียบร้อยเอ้ยลาข้างหลังลาไม่ใช่ลานี่หว่ามันเคนกำลังโดนอยู่ฆ่ามันเค แล้วยังไงตรงนี้เมดเบนเรามี PK แล้วแต่ไม่มี ulti ชิ้นต่อผมเอาเป็นคาถาฟ้าดีกว่าได้แรงๆเมดเบนไปไหนแล้วบิงไปไหนแล้ว ปาดไว้ ปึ๊บ เมดเบนไปไหนแล้ววะ มังกรยังอยู่ ทีมเราหวาดเยอะเหมือนกันฮะ มีใครอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วน่าจะเป็นรูนบนปะวะ หรือยังไร เจอแล้วเมดเบนไม่น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ถ้ามันไม่บิงนะตอนเนี้ยมันตายละโอ้โหแล้วผม
ไปไหนอะป้อมกลางอะ
ไม่เป็นไรสี่วิไม่เป็นไรสี่วิชิบหายเพราะว่าอะไรเพราะว่าบิงผมคูดาว โอ้โหแล้วมันมาไม่ได้
ไม่ไหวที
อันติหมดพอดี ลืมกดดูว่า บิงมันอยู่ในคูดาว แย่มาก อันติผมหมดพอดีอะแล้วผมกะพลาดชิบหายตรงกลางโดนรีบไปช่วยเพื่อนเร็วรีบไปช่วยเพื่อนเร็วจะทันไหมเนี่ยโอ้โห ulti ทันเดอร์ไปตรงนี้มีทารอตอยู่แต่ก็ยังไงไม่น่ารอด แต่ทารอตก็ยังไงต่อมีใครไม่รอดอีกทีมตายหมดเร็วอะโดนทันเดอร์ผ่า แล้วยังไงต่อ มีใครอยู่หรือเปล่าข้างหลังแต่ผมไม่มี ulti ฆ่าไม่ได้หรอกก็แค่ตัดต่อแล้วก็ bye bye ถ้าไม่รีบกลับตะกี้ผมว่าจะไม่รอด
เฮ้ยใส่เขียวให้ผมหน่อยเฮ้ยใส่เขียวให้ผมหน่อย
ใส่เขียวให้ผมหน่อย
เออ
นี่ไงใส่เขียวฮิวเพื่อน ยังไงต่อ ยังไงมังกรเข้ามากันป้อมไว้แล้วลากดเวทเมลแต่ก็ ทำอะไรมังกรไม่ได้เลยเพราะมังกรอึดมากแต่ก็ไม่ได้อึดถึงขั้น ไม่ตายแล้วยังไงขึ้นมาวน ภูเขาไฟหาภูเขาไฟไม่เจอเรียบร้อยมังกรตายหรือเปล่าเรียบร้อยมังกรตายลาเกิดขึ้นมาอีกรอบนึง
ตีป้อมดิเฮ้ยตี
แล้วไงต่อตีป้อมดีเฮ้ย
ป้อมตีป้อมให้หน่อย ของ
เกมไม่น่ารอดละไอเมดเบนเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าใครวะ
โอ้โหจบแล้ว
ทารอต โอเคน่าจะฆ่าได้อีกหนึ่งตัวแล้วยังไงต่อตรงนี้ โอเค ไม่ต้องรีบ skill นะครับ เรียบร้อย มีใครหรือเปล่า โอเคประมาณ 1,700 ผมก็ได้คาราฟ้าแล้ว double damage เฮ้ยมีคนมาเมดเบนมายังไง skill ไป ulti ทันเดอร์หรือเปล่ายังไม่ ulti โอเคเรียบร้อยเอา ulti ทันเดอร์ไปแล้วตายไปแล้วทันเดอร์ ตรงนี้มีใครอยู่โนแมด โนแมดโนแมด อีก 1,400 1,300 item เราก็จะมาแล้ว อุ้ยเยอะว่ะจริงๆผมอาจจะฆ่าได้ก็ได้นะถ้ามี ulti เนี่ยมันยืนติดกันอย่างเงี้ยผมยัด ulti ไปมันตายเลยนะเว้ย แต่ไม่มี ulti ไงตอนนี้แล้วอยู่5ตัวถ้าผมซ่าๆไปแบบโง่ๆผมก็อาจจะไม่ได้ มีชีวิตรอดกลับมาได้ ยังไงดีล่ะมังกรจะมาฟาร์มป่าเว้ยแต่9วิมี ulti อะไม่เสี่ยงดีกว่ายังไม่อยากตายเลย ถ้าตายนี่ผมเอาตังค์ไปแจกให้เขา1,700เลยนะเว้ย เดี๋ยวไปเก็บ rune กันดีกว่า rune อะไรอ่ะ จริงๆต้องคลิกที่ rune นะถ้าอยากให้เก็บ rune เนี่ยต้องคลิกอย่างเงี้ย เอ้าไม่ได้เหรอวะชิเป่ง <laughs> ผมก็คิดว่าแบบบอก rune ได้ แต่ว่า rune invis อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยบอกไม่ได้เหรอ ได้แค่ระวังตัวไว้ rune บนเหรอ เฮ้ย มังกรว่ะ
เอาบนไหม
น่าจะไม่รอดละ bye bye ปึ้งเรียบร้อยเรียบร้อย bye bye แล้วไงเกาะผมมันทำให้ blink ได้อะ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าเนี่ยเห็นป่ะเกาะผมมันทำให้เหมือนว่าผมไม่โดน damage แล้วผมก็จะ blink ได้เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวยังไงมาริเคนยังอยู่ ไม่ต้องเอามันขึ้นหรอกแค่ตัวนึงแต่ว่า cooldown อยู่อีก8วิ7วิแล้วก็ไม่น่าจะฆ่าได้แล้วด้วย ไง ไปดีกว่า ฮีโร่ตัวนี้ถ้าออกฮาคอนเวทมันจะเป็นอะไรที่ combo กับ skill 3ไม่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราไม่ตายหรอก เขาก็จะ blink ออกทันทีโอ้แล้วผมไม่มี blink อะ warp หรือเปล่า อยู่เนี่ยแหละ โอ้โห โดนดักควาย โอ้โหแล้วยังไงยังรอดอยู่โอ้โหแล้วทันเดอร์เรียนติเรียบร้อยครับผม กลับบ้านเกิด
จะทำยังไงถึงจะฆ่ามันได้วะ
โหชิบหาย <laughs> อย่างโหด ทันเดอร์ เรียนตีเพื่อเมดเบนตัวเดียวแย่มีกระดาฟ้าแล้วก็เพิ่มมาเป็น10 unit ก็ 1,000 อ่ะกดทีหนึ่งก็ 1,000 cooldown 70 วิเท่าเดิม แย่อ้าว warp ไม่ได้ด้วยชิบหาย หรือวอร์ดมาให้หมด จึ๊บ ข้าวมัน แต่จริงๆถ้าไป late game แบบ late มากๆมังกรมันอาจจะกันบ้านไหวก็ได้นะเว้ย แต่แบบของ full ดาบทอง5ชิ้น6ชิ้นอะไรเงี้ย
มาช่วยกูตีหน่อยเดี๋ยว
ตีรัวๆขึ้นต้นไม้โลก
ตีฟันอะ
<laughs> แล้วก็ยากไปมั้ง ถ้าจะดาบทอง6ชิ้นละก็ผมก็คงมีดาบทอง20ชิ้นแล้วล่ะ ชิ้นต่อผมเอาฮาคอนเบดดีกว่า ลองแท็บเล็ตดี ว่าเวลาตีแล้วมันจะเป็นการโจมตีแบบ
อีกี้
เวทแล้วก็ combo skill 3
ว่องให้ไว
ทำให้เราเพิ่มเกราะขึ้นมาด้วยเพิ่มความเร็วด้วย
ให้ไวว่องให้คล่องมันเยอะ
หรือว่าเพราะอากิวะ เพราะ skill 3แล้วมั้ง ความเร็วเคลื่อนที่ แล้วข้างล่างว่าไงมีการข้านเกิดขึ้น เฮ้ยข้างหลังเมดเบนน่าจะเป็นตัวที่มีของเยอะที่สุดในทีมอีกทีมละ ใจเย็นๆตอนนี้ผมน่าจะฆ่าได้อยู่
โอ้กูตายว่ะ
bye bye แรงมาก อาจารย์ตีหรือเปล่าโนแมนไม่ ulti ฮะ คือมันแรงมากถ้าเรา set combo เสร็จหมดแล้วว่ายังไง damage 1,500 หนอๆ อย่าไปออกเข็มม่วงนะผมไม่แนะนำให้ออกเข็มม่วงอะไรหรือว่ากิมมอ ชิ้นต่อไปถ้าจะออกนะหาคอนเบดหรือไม่ก็เป็นพวกเฮกคาดาผัก หรือว่าใบก็ดีนะ เสกไก่นั่นแหละ ไงยกขึ้นมาก่อน รอ เวลาเรากดตัว E ใส่เขาเพื่อ skill 2ผมแนะนำให้เรารอ ไอ้นี่ให้เสร็จก่อนแล้วกันรอให้มันลงมาก่อนเอาแล้วยังไงติด stun เราก็น่าจะฆ่าได้อยู่โนแมด wind walk ไปจังหวะนี้มีใครอีกหรือเปล่า
วิ่งไปไหนวะเนี่ย
แล้วตรงนี้ข้างหลังไม่มีใครแล้วมังกรอยู่ไหนมังกรอยู่นี่มังกรขึ้นบ้านมา ยกมังกรขึ้นไปก่อนโอ้ชิบหายแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เจ็บว่ะ
เอ้า
แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เรามีเกราะป้องกันยังไงนินจาไม่ใช่นินจามังกรโอ้ยโดนพ่นไฟเกาะหายหมดเลย
นกกูหลอนจัด
ยังไงต่อ มังกรก็ยังอยู่ข้างบนอย่างมีความสุขดีแต่ผมโดนตียังไม่มีความสุขเลย
โจมตี
ตอนนี้ damage เขาจะโดนเบามากกว่าที่เคยโดน
แต่ยิงโคตรไกลเลย
เอาพีเดมาตีสบายเลยมังกรยืนนิ่งๆเนี่ย
เดินเข้าไปดิกลัวอะไรอ่ะ
เอาของอะไรดีวะ คาดาผักหรือเฮกดีแต่นะ ตีก่อน
อ้าวพอเดินมาก็ไม่มาอีกอ้าวเออโอเค
มันต้องโอ้โหชิบหาย
แล้วมาบอกยิงไกลยิงไกล
ไม่ได้อีก
พอกูจะทำให้มันยิงไกลก็ไม่เข้าอีก
บ้าเอ้ย นายดูทีมก่อนดีก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะเขาอยู่ข้างหลังกันหมดแล้วอ่ะ ไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วทีมอยู่ข้างหลังหมด
อ๋อโอเค
นี่ก็ผมก็อยู่ข้างหลังแล้วแต่ผมมีบิงอ่ะแต่ผมบิงเข้ามาแล้วอ่ะ เฮ้ยขอเขียวด้วยเอ้าได้ป่ะ
ไปดูเพื่อนด้วยครับ
ได้ด้วยดิ โอเค น่าจะฆ่าได้แล้วโอ้โห อย่างเหม็นเลย อันนี้ผมเล็งดีๆนะแต่ผมเล็งไม่ดีแหละ <laughs> เอ้ยแล้วยังไงมีการเฟียเกิดขึ้นจังหวะนี้แต่ทันเดอร์เมียนตี2ครั้ง ยังไงต่อผมตายแล้วล่ะชิปหายไม่น่ารอดแล้วล่ะ ถ้าจะ skill ได้โอ้โหก็ต้องเพิ่มเกาะให้ตัวเองแต่มันเพิ่มเกาะไม่ได้ แล้วทีมเราโดนแรงมากโอ้โห war นี้จะเป็น war สุดท้ายของทีมเราหรือเปล่า แรงมากไม่ออกละ ออกเป็นของช่วยตัวเองดีกว่าวะ อะไรดีตะกี้ผมโดนอะไรวะแรงชิบเป๋ง มังกรยิงหรือโนแมดตีเหรอ เฮ้ยแต่อีกทีมันไม่มีฮีโร่ที่ทำ damage เวทเลยนี่หว่าออกเขียวน่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วผมก็จะไม่โดนอะไรเลยในจังหวะที่ผมกำลังกดเขียวอยู่ เออว่ะ กี้ผมไปไวมากเลยผม 2,000 กว่าเลยนะ แย่มาก มังกี้คิงได้มีตังค์เยอะใครได้ตังค์ผมไป 1,700 1,700 มังกรได้ไปว่ะ ที่เป่งแล้วไง อีกทีมจะคอนแล้วแต่ผมว่าเขาน่าจะยังไม่กดเพราะว่า carry เต็มทีมขนาดนั้น เฮ้ยตรงกลางมังกรของเยอะมาก จะออกวิงโบแล้วสินะ โอเค
ระวัง โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตีของกัน โอเคโอ้โหเก็บขายนี่ที่เก็บขวดดีกว่า แล้วนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยว มังกี้โทชัมได้ เฮดโอ้โห แล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยอ้าวแล้วโชชัมไม่ได้ตายแล้วมังกี้ของเรา ชิบหายสู้ไม่ได้แน่เลยวะ มาดิมาดิ เออเหมือนเขาจะปรับใหม่ด้วยนะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้เหรอวะคิเนซิสมันกดลงมาเองได้อะ แต่เมื่อก่อนเท่าที่ผมจำได้เหมือนวันจะกดลงมาเองไม่ได้นะ เวลา skill หนึ่งยกใส่ตัวเองแล้วอะ นี่ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ตอนนี้คือแบบถ้าสมมติเรายกผ้าแล้วเราก็เอาตัวเองลงมาได้เลย ทันทีอะไรเงี้ย วอร์ดไว้ก่อนดีกว่าแต่จริงไม่น่าวอร์ดเลยเขาไม่น่าจะมาหรอกมั้ง ดูแล้วไม่น่าจะมีคนมาแล้วดูดิเป็นสายอินทั้งหมด3ตัว ที่เข้ามาตีของด้วยกัน ชิบหาย เดินออกไปทำไม ยกตัวเองขึ้นมาสตัน บึ้งโอเคขายได้ โอเค Token of Life ฆ่าได้หรือเปล่าทารอตเขามีหนูแล้วอะเอ้ยนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้เรียบร้อยตายทันทีแรงมาก แต่ผมเยียบเสียวๆไม่โดนเหมือนกันนะตะเกีย ไหนทารอตอยู่ไหนทารอตมาริเคนก็มา ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามีนี่อยู่เรามีเขียวอยู่ โอเค โอเค โอ้โหแล้วชิบหายละน่าจะฆ่าได้อยู่มั้งมาริเคนแล้วยังไงจะบิงได้หรือเปล่าช็อตนี้อยากวิ่งไปเลยตัดทันเดอร์ต้องขอบคุณทันเดอร์จริงๆช็อตตะกี้โอ้โหมังกรเลือดครึ่งหลอดตัวนี้นี่เข้าไป แรงมากเลยยังไงมีมังกี้อยู่โอเคได้อีกหนึ่งตัว ต้องขอบคุณทันเดอร์จริงๆมันแรงมากอ่ะออกเข็มม่วงมามีรีอันตีอีกอ่ะแล้วก็คอนเลยทั้งที่สู้ได้อยู่ก็ขอบคุณที่รับชมมากครับทันเดอร์สุดยอด <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับก็ bye จ้า bye จ้า bye bye ยู bye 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 เจนสาวน้อยกับอังเป้าแล้วก็กี่เผา bye จ้า ลาก่อน